สาธุ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีข่าวด่วนประชาสัมพันธ์ครับผมเนาะ ปู่สี่สิบวงกลมให้แล้วครับผมเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเน้นเป็นพิเศษครับผมเนาะฟันมาแล้วบนล่างอย่างละตัว ไปเบิ่งบรรยากาศรับกันสำหรับมื้อนี้ครับผมเนาะ มาให้มาก่อนไข่พี่น้องเด้อเอาขั้นมาขั้นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันกับทางช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเด้อไปเบิ่งบรรยากาศรับกันครับ
เอารับพรรับพรบัดนี้เอารับพรไปเมื่อใดรับแล้ว
รับแล้วจ้ะ
มันเอาหยังอีกบัดนี้
มิดก็ยังได้นะตัวดีทันแล้ว
โอ้
อยากวงกลมให้วงกลมให้แล้ว
ดีว่าได้สนุก
วงขาววงกลมซะก่อนแล้วคนสิเมื่อ
หมู่เจ้าขาย
ว่าอยู่ย้อนบ่ได้ตัวดีแต่เกียร์พ่อแล้วบ่เป็น แต่เก่าคือตั้งไว้จังดอก
ก็เลยวงกลมมาเลย
น้องก็อยากให้วงวงกลมให้เนาะ เอาเด็ดเด็ดแม่นแม่นวงกลมเลยได้ขึ้นมาอีกตัว
ไม่ออกอยู่บ้านไหนค่ะ
เอาหัวเพ่นจะไก่เติบอยู่
ไก่อยู่ไหนอุดรคุณเนาะ
ฝากอุดร
แนวทาง
โอ้ยบ่ตาย
บ่ไกลหรอกแต่พิษโลกเขาเจ้าก็มา
ต่ออำเภอ
บ่ก็บ่ไกลแต่ว่าโอ้ย
บ่ไกลไปสูงแล้ว
บ่เคยมา
บ่ไกล
เดี๋ยวสิได้มาอีกเด้อบัดนี้สิมาอีก จักแล้วบัดนี้
รอบก่อนเฮาให้จังซี่เห็นบ่
ให้นะปู่
รอบก่อนเฮาให้จังซี่เห็นมาเลขติด เลขติดเฮาให้จังซี่
โอ้ย
วันนี้เฮาเลยมาจับคู่ให้
ค่ะ
อันนี้เพิ่นบ่ทันให้เด้อนี่
อันนี้ของของบน
เขียน
อันนี้ของบน ห้าแปดเก้าวิ่งบนวิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
งวดที่ห้าสิบ
ครับ
วิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยงวดที่ห้าสิบ
ใช่ระบอก
บ้านเฮาเลยมาจับ คู่ล่าง จับคู่ล่าง ตรงๆไม่จับแต่ว่าเฮาเฮาเนี่ยบ่ทันได้ วงกลม บันได้สีวงกลม
กลมเด้อ โอ้ยเขียนกับท่าน
ไก่
เอาเขียนเขียนเขียนสิหาตัววงกลมให้ท้ายเอาตัว
กล่องเจ้าบ่มีบ่เดี๋ยวโทรศัพท์กันนะ
เขาว่าสิทายหรอว่า
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอไว้
คือว่าให้เพิ่นวงกลมให้สักก่อนจังค่อย
สิทายไว้ก่อน
ท้ายไว้ก่อน
ตัวนี้เป็นชุดล่างเนาะครับเนาะ
ชุดล่างอันปูชุดบางนึงอันอันทายบ่ท่านปู อันเปลี่ยนอีกเนี่ยต้องหันทายบ่ท่าน
อันที่รับที่รับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เบเกอรี่ดอก
เจ๊คนสวยเอานักๆเด้อ
แต่
ได้มา
อันนี้เป็น งวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้พี่น้องเด้อ
ซื้อก่อนปู
ครับผมเนาะก็เป็นชุด เลขล่างครับสำหรับปู่สี่สิบนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า กลับมารอเบิ่งว่า
นะค่ะ
ปูเพิ่น
อยากมา
เน้นให้ตัวใด
เบิ่งคลิปโค้งสุดท้ายพร้อมนั่นละบุญ อ่ะเขาเลยเข้ามาได้จังเป็นจังงานเลยเขาบ่ล่ะเบิ่งบ่ได้เลยทั้งถือ
เดี๋ยวปูกันจะว่องกลมให้อีกนะครับ รอสักครู่นะครับ
มันเล่นให้คู่เดียว
คู่เดียวนะครับปู
คู่เดียวเนาะ
คู่เดียวนี้
ง่าย
คู่เดียวค่ะไปเด้อซื้อสุดตัวรถบ่หลายตัว
สาธุ
ถึงใจ
ถือใจได้อบัดนี้
ถือใจ
ถือใจถือใจมาก
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ๆอันนี้อันนี้ตรงตรง
เบิ่งบ่ได้
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเนาะ
บ่ได้ จังเป็นจัง
อื
กันคักเป็นยังบาดเลข
ม คือวงกลมให้ศูนย์สามสำหรับเอ่อเลขล่างนะครับเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวนะครับ เลขล่างนะครับ
ครับผมศูนย์สามเลขล่าง
ชุดบน
เจ็ดสามหกสามเนาะตี
อืม
พิจารณาเอาตัว
ครับผม เนาะก็มี
ตัวนั้นก็เป็นตัวร่องเป็นหยัง
ครับผมเป็นตัวร่องเป็นตัวกันไว้นะครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูเพิ่นเน้นให้เฉพาะตัวนี้
กันเฮากันเฮาคัด
ค่ะ
คัดเน้นเราไปอีกก็สิเป็นนั่นสิล่ะ
อัดเน้น
มันจะเป็น ก็ซื้อก็ได้ อาจจะ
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 อืม
โอ้ แต่ก็เหลือหกสามเจ็ดสามเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ
พิจารณาดู
อันนั้นปูขั้นกากบาททิมได้นะ
เขาเน้นเขาเน้นสุดๆก็คือ
กากบาทมัน
ศูนย์สาม
ครับ
ครับผม
สุดๆเนาะครับ
ล่างอย่างเดียว
ฟันล่างมาเลยพี่น้องเด้อ
เอาออกเอาตัวร่องไว้ซะ
มาพี่น้องเด้อสำหรับตัวร่องก็มี
อันนั้นคือ
ตัวที่ เหลืออยู่นะครับ
ที่แน่ๆในในในตัวนี้นี่ มันก็เข้ามาทุกงวด
ครับ
เขาจะเน้นถือบ่
ครับผม แต่ว่าก็ต้องมีอยู่ในชุดนี้เนาะปูเนาะ
ถึงมันมาเด่นมันก็เด่น มันเด่นสาม ถ้าเจ็ดมามันจะมาหลักสิบถ้าหน่วยมามันจะ มาสาม
รักหน่วยเนาะปู
ถ้าสามมาจะมาหลักหน่วย
โอ้สาม
เห็นว่าสังเกตว่า
สามถึงมาหลักหน่วย
สังเกตว่า
สาม
ครับผม
นั่น
โอ้
มันมีอยู่สอง
เจ็ดหลักสิบเนาะครับเนาะ
มันมีอยู่สองตัวแบบ แบบเฮาให้เบิ่งที่แรกนี่นะ เฮาเด่นที่ เด่นที่ สามกับเจ็ดมันมา
ครับ
สามกับเจ็ดเขาก็เลยเอาสามกับเจ็ดนี่แหละมาจับคู่
ปูปูอย่าเพิ่งจ้า
อันนี้เขาให้แต่โค้งที่แรก
อืม
อ่าโค้งแต่ต้องงวดครับ
ต่อ
ครับ
วันนี้มาโค้งสุดท้าย
แรก
<laughs> อืม
ปูวันไห่
มันนี้เขาเลยมาให้โค้งกลาง
เอาโค้งกลาง
ๆวันนี้มาให้โค้งกลางๆเป็นหกคู่แมันมา
ๆครับผม
มันเขามาโค้งสุดท้ายคือเม็ดเดียวศูนย์สาม
ศูนย์สามเม็ดเดียวนะครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับวัดดวง
ศูนย์สามเม็ด
แต่ว่าก็อย่าถิ่มซุ่มนั่นเด้
ค่ะ
จ้าบ่ถึง
สี่สาม
อ่ากันได้ก็ดีเนาะปูเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ท่านผู้ใดงบหน่อยพี่น้องเด้อ
มันมีมีหลุดได้คือกัน
ครับผม
แต่ว่าสถิติมันเดินดีซื่อๆสถิติเดินดี
โอ้เลยสิ พ่อเราสิ
ส่วน บน มันจะมีศูนย์สามหกสามอะไรต่างๆพวกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
เก้าสามก็ถือออกไปแล้วดิ
ครับ
อืมมันสิน้อยหน่อยดอก
อืม
พวกเจ็ดสามก็ไปยากมาก <coughs> แต่ว่ามาได้แต่ว่าเฮา กันขัดกันแนวพอ
ครับผม
มากกว่าแล้วแม่ จ่อเลย
เรียนตารางของปูนี่นะปู
โอ้ผมส่งถ่ายให้เมื่อ
ปูเน้นให้
สามตัวเดียว
ปกติท่านปูเน้นตัวใดออกตัวนั้นได้อพี่น้องเด้อท่านปูวงกลมให้ตัวใดคือบ่พลาดจักเที่ยพี่น้อง
นะครับ
ได้คืนบ่เด้อแต่
อืม
ซื้อมา
ศูนย์สามตัวเดียว
เออ เอา
เป็นแนวทาง
ใครอยากบุกก็คือบุกเลยเลยพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้เนาะพี่น้องเอาบุกเลยเนาะมาท่วมพอดี เนาะเป็นบุญของข้างสองที่กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้ฝากไว้สำหรับแนวทางปูสี่ศูนย์ครับ
ค่ะ
เนาะ
นี่จะ จะเอาบน
ครับผม
บนยังไม่มาเลยนะ
เดี๋ยวชุดบนความกันพี่น้องเนาะ
เหลือบนนะครับ
โอ้ยผมมีกระดาษเขียนแล้วว่าในชุดบน
อ๋อกระดาษเบิดบาทเนี่ย
อยากส่งพัสดุมาหาปู กระดาษปู
เออ
โอ้ย
ชุดนี้เป็นชุดบนนะครับรอชุดล่างนะครับ
มันอยู่บ้านประมาณสามกิโลก็สิ ขี่รถไปเอารถแล้วเนาะโอ้ทาง ไปปู
การสุดท้ายอาจจะมีเฮ
อันนี้บน
เอาชุดบนพร้อมพี่น้อง
กำลังจะเมตตาบนแล้วพี่น้องที่
กำลังซื้อ
บนมันจะ วิ่งเฉพาะบ่เอาเลขวิ่งกันเนาะจับคู่ไปให้เลย
ครับผม
ครับ
เนาะง่ายๆ
เก้า เก็บกองระยะไกลเนี่ย
มันมาลุ้นไปนำกันครับผมเนาะ
มันจะมีเยืองสละ บน
ครับผม
วันที่สิบหก
เก้า
เอาตัวนี้เป็นชุดบนนะพี่น้องเด้อ
บนออกแล้วนะ
นะครับเนาะ
บนมันจะเป็น อย่างนี้
วงกลมเลยนะปูเอ้ย
เดี๋ยว
ขึ้นมาหาปูเลยนะคาราบาปูอีกนะ
นะครับ บนยังไงนะครับ
ก็ปูตินเน้น
การเฮาเสียเน้น มันจะมี มันตัวนี้ก็ได้ การเฮาสิเน้นอีหลี วงกลมหลายตัวแต่เนาะ
อืมจะมาศูนย์บนศูนย์ล่างว่าปู
น้องรถปูกันสิซื้อเบิดอะไรนะฮะ
ตัวเน้นมัน
ศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ หนึ่ง อ่ะแคปภาพแคปภาพ
อันนี้เก้าศูนย์เนาะครับเนาะเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
โอ้
ครับเนาะ
เนาะครับเนาะ
ตัวเน้นนะครับเด้อ
ห้ากับเก้ามาหลักสิบ สถิติบหลาย งวดที่สามสิบเก้า
งวดที่สามสิบ
อืม
สถิติบหลายงวดที่สามสิบเก้ามันสิเดินต่อป่ะถ้ามันกี่ขั้นย่างก็บ่ต้องเดิน
นะครับปูเป็นวงกลม
งวดงวดก่อนงวดที่สี่สิบมันมันมันหลุด
ครับผม
ค่ะ
มันหลุด เฮา เฮาวิ่งศูนย์ตัวเดียวหลักสิบงวดก่อน วิ่งศูนย์ตัวเดียวหลักสิบ มันมันไปลงลาง
ครับผม
นั่นแหละ เฮาเรียกว่าเฮาเรียกถือว่าผิดบนคือบนล่างคือล่าง
ปูก็เลยว่าผิดอีก
อันนั้นงวดที่สี่สิบสอง งวดที่สี่สิบ มันออกมันออกศูนย์เก้า สี่สอง นั่นแหละหลักหน่วยลางงวดที่สี่สิบสอง ห้ากับหกมันหลุด
ค่ะ
เฮาเน้นมันเดินดีดี มาเนี่ยส่วนส่วนส่วนบน งวดที่สี่สิบ เฮาเน้นศูนย์หลักสิบตัวเดียว มันลงล่าง มันมักบ่อยากเดินแล้วเฮาก็เอางวดที่ห้าสิบไป บน
อืม
งวดงวดที่ห้าสิบ
แล้วปู่ห้าสิบแล้วปู่ แกร้องเมื่อกี้นี่นะ
บ่ให้ให้บ่เลย
โอ้หาศูนย์ปุ๊บแกลอง
ไม่วัดเฉย
นี่แหละให้ไปที่แรกเลย
โอ้
อ่า
อืมโอ้งวดที่ห้าสิบ
อืม
งวดที่ห้าสิบ
อ่า
ที่ห้าสิบนะครับ
โอ้
เด้อหาศูนย์นะครับ
งวดที่ห้าสิบ
เฮาเฮาให้ไปแล้วในคลิปคลิปคลิปกลางๆเห็นบ่
ค่ะ
มันเฮาแล้วมาจับคู่ให้
แล้วก็วงกลมไปแล้ว
ตัวนี้
ให้มาตะโคงที่แรกเนาะ
คนที่แรกให้ตัวนี้ วิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย มันมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นบ่เกี่ยวกับหลักร้อย
อืม
ผู้ใดเสียวไปจับใส่ก็จับ เดินได้ดี ถ้ามันเดินต่อจะเป็นงวดที่ห้าสิบ
ครับผม ไม่แน่ห้าศูนย์จะมาครับ
ผู้ใดได้สูตรไปไล่เบิ่งกับมาเอาได้
ตัวเด่นคู่ก็คือหาศูนย์หาหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตามนั้นนะพี่น้องฝากไว้ฝากไว้ครับ ผมเนาะสำหรับแนวทางปู่สี่ศูนย์ครับ
มันมันมีสูตรให้อยู่แล้วมันบ่มีเด้